อรุณสวัสดิ์จ้า เวียงนาคาจังหวัดอุดรธานีจ้า คลิปนี้สิพาไปเบิงช่อดอกกัลปพฤกษ์ที่ติดอยู่มวยหางปู่และบอกความหมายไปชมกันเลยจ้า ดอกไม้สวรรค์ก็สิมีอยู่สองชนิดจ้า คือดอกกัลปพฤกษ์และดอกกระทกโลก กัลปพฤกษ์หรือดอกไม้เงินดอกไม้ทอง หนึ่งจักรวาลสิมีแค่สี่ทิศสี่ต้นเท่านั้นจ้า ปู่ศรีสุทโธเพิ่นมักเอามาเหน็บที่ชายผ้ารัดเอวเวลาที่เพิ่นกลายร่างเป็นคนจ้า แต่ถ้าเป็นร่างพญานาค ดอกไม้นี่ก็สิเหน็บอยู่สังวาลที่มวยหางปู่จ้า อาจารย์ก็เลยปั้นไว้ที่องค์จำลองที่เวียงนาคาจ้า เพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้ขอพรดอกไม้เงินดอกไม้ทองจ้า และเชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้กินหรือว่าได้เก็บดอกไม้สวรรค์นี้ ก็จะเจริญรุ่งเรืองและแคล้วคลาดปลอดภัยจ้า อาจารย์ได้ประจูและปลุกเสกพลังงานแล้ว ไว้ให้ผู้คนที่มากราบไหว้ได้ขอพรอย่างสนิทใจจ้า เวียงนาคาเปิดให้เข้าชมฟรีบ่มีตู้บริจาคจ้า คลิปหน้าสิมาอัปเดตการติดเกศองค์ปู่จ้า ว่าไปฮอดใดแล้ว ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้า